สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ วันนี้นะคะกดชาก็ ได้นำเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะคะ มารู้จักกับวัดหัวเด่นนะคะ อยู่ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะตำบลบางขุดนะคะ ตั้งอยู่ที่เลขที่สิบนะคะ วัดนี้นะคะกดชาก็เพิ่งรู้จักนะคะ กับคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าของกดชาเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าวัดนี้นะคะ มีพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ชื่อหลวงพ่อวิชัยนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรที่เรารู้จักท่านดีนะคะ ของวัดโฆสิตารามหรือว่าวัดบ้านแคนี้เองนะคะ ตรงนี้กดชาก็เลยได้ไปทำบุญกราบท่านเมื่อวานนี้เองนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ กดชาเชื่อว่านะคะ ถ้าคนแถบๆนั้นนะคะ ก็ต้อง นิยมกันนะคะ ที่ถ้าหากว่าจะไปวัดโฆสิตาราม วัดหลวงพ่อกวยนะคะ ก็ต้องผ่านวัดนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นวัดติดกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลกันจากนี้นะคะ อาจจะยังไม่ทราบนะคะกดชาก็ขอเชิญเชิญเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ หากมีเวลาว่างนะคะ ก็ไปกราบ หลวงพ่อท่านได้นะคะ ที่วัดนี้นะคะ วัดนี้นะคะ ติดกับแม่น้ำท่าจีนด้วยนะคะ แล้ววัดนี้นะคะ จุดเด่นของวัดนะคะ ก็มีหลวงพ่อนาคนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ อายุมากกว่าพันปีนะคะ เดี๋ยวกชาจะค่อยๆอ่าน อ่าในส่วนของความเป็นมาของวัดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคำขวัญประจำหมู่บ้านของวัดหัวเด่นอีกด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นความคำขวัญนี้นะคะ ใหญ่นะคะ เป็นแผ่นโปสเตอร์นะคะ วัดหัวเด่นแดนเก่าเลิศล้ำนำหลวงพ่อนาคศักดิ์สิทธิ์บุญอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อวิชัยนำก้าวไกลเกษตรกรรม ชิมข้าวหลามดังประจำปี ทอดกฐินอร่อยดีขนมกงนะคะ ขนมกงนี่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเป็นขนมโบราณนะคะ ถ้ากดชาเนี่ย กินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพราะว่ากดชาก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ขนมกงเนี่ยจะเป็นขนมโบราณตั้งแต่ อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทเนี่ยจะรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเป็นขนมที่เป็นของฝาก ได้เลยนะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อย ข้างในจะเป็นถั่วกวนนะคะ รสชาติหวานๆนะคะ แล้วก็หากินยากด้วยนะคะ แถบกรุงเทพนี่จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีในส่วนโซนต่างจังหวัดที่กดชาเอ่ยชื่อมานะคะ และนอกจากนี้นะคะ เอ่อ วัตถุมงคลนะคะ รุ่นองค์ครูนี้นะคะ อันเนื่องมาจากดำริของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหัวเด่นนี้นะคะ ได้ผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังนะคะ เอกอุแล้วในทุกๆพิมพ์นะคะ ว่าจะ การจัดสร้างวัตถุมงคลนี้นะคะ รุ่นองค์ครูทุกแบบนะคะ ทุกพิมพ์นั้นล้วนมีนิมิต ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนับตั้งแต่ออกแบบแม่พิมพ์ จนกระทั่งตอนขึ้นบล็อกแม่พิมพ์ ดังนั้นนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ได้ลงมาอนุโมทนาบุญมาดลใจนะคะ ให้กับช่างฝีมือแกะไปตาม เทพพิยดานะคะ บันดาลจิตไว้นะคะ จึงทำให้ แบบพิมพ์ทุกแบบนะคะ มีความสวยงามมากนะคะ เต็มไปด้วยกลิ่นอายในแบบ เขาเรียกว่าตำรับของบูรพาจารย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโรเลยนะคะ แล้วทั้งยังมีเอกลักษณ์บางประการที่บ่งบอกว่านี่คือเอกลักษณ์ของวัดหัวเด่นนะคะ ด้วยจำนวนยอดสร้างที่ไม่มากจนเกินไปนักนะคะ ทำให้ยอดจับจองแทบล้น นะคะ โดยที่ผู้เขียนเนี่ยเขาท่านท่านผู้นี้นะคะ ได้จารึกไว้ว่าไม่อาจทราบได้เลยว่าหมดไปตอนไหนประการใดนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผู้เขียนเขาเขาก็บอกว่าลืมบอกออกไปก็คือ ตะกรุดนะคะ รุ่นนพเก้านะคะ รุ่นแรกเนี่ยตะกรุดนี้นะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินทุกเนื้อนะคะ ทุกประเภททุกแบบเนี่ย ได้หมดเกลี้ยงไปแล้วไปจากวัดนะคะ เป็นที่ น่าอัศจรรย์ใจมากนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ปลุกปลุกเสกเสร็จแล้วอะค่ะ ก็นับว่า ต่อคิวรับตะกรุดกันนะคะ โดยที่ แม้ว่าตัวผู้เขียนเขาจารึกไว้นะคะ พระภิกษุเด็กวัดก็หาได้จับจองตะกรุดได้ทันนะคะ เพราะว่า ทั้งทั้งที่อยู่ใกล้นะคะ ก็มีผู้คนมากมายนะคะ ที่ที่ทราบข่าวนี้กันนะคะ ก็มาจับจองกันนะคะ ชุดตะกรุดนะคะ ก็หมดไปในพริบตานะคะ ตรงนี้เขาก็เลยเขียนบรรยายไว้นิดนึงนะคะว่า เซ็งจิตนะคะ เพราะว่าของหมดโดยที่ ไม่ไม่เหลือเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องเล่านะคะ เล็กน้อยนะคะ ที่กล่าวว่าพระพิมพ์นาคปกนะคะ ของหลวงพ่อนาคนะคะ หลังสันบุรพานะคะ อา อาจารย์ผู้เขียน ขอประกาศนะคะ อย่างไม่มีเหตุผลนะคะ ทางวิทยาศาสตร์มาประกอบกันไว้ว่า ขอให้ทุกท่าน โปรดกรุณาไปบูชาทำบุญ มาครอบครองติดตัวไว้เถิด เพราะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระพิมพ์นี้มีมากแทบจะที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วผู้เขียนเขาก็จารึกไว้ว่าก็ไม่เข้าใจนะคะ และได้มีโอกาสสอบถามกับหลวงพ่อวิชัย ซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสนะคะ ถึงปัญหานี้จึงได้รับคำตอบจากท่านแจ่มแจ้ง เรื่องราวเป็นเยี่ยงใดนะคะ ท่านผู้อ่านก็คงอยากจะทราบเต็มที่ ก็คือผู้เขียนท่านจารึกไว้นะคะ ก็ท่านก็บอกว่าการแกะแบบแม่พิมพ์อะค่ะของอิทธิวัตถุนะคะ มงคลรุ่นองค์ครูนี้นะคะ ผู้เขียนได้จารึกไว้ว่า ได้รับการช่วยประสานงานให้ เพราะสถานที่มันเอื้อนะคะ ก็คือใกล้ก็เลยรับอาสาช่วยหลวงพ่อ การแกะแบบแม่พิมพ์โดยปกติ ช่างฝีมือที่นี่ไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะหลวงพ่อหลวงปู่ไหนก็ตาม จนมาถึงแบบแม่พิมพ์พระนาคปกของหลวงพ่อนาคนี้นะคะ สามบุรพาจารย์เลยนะคะสำแดงฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ เป็นครั้งแรกกล่าวคือ เมื่อช่างฝีมือแกะแบบแม่พิมพ์นะคะ คราใดก็จะต้องมีอุปสรรค บางรายถึงกับป่วยไข้ โดยไม่ทราบสาเหตุจนต้องมีการเปลี่ยนช่างฝีมือถึงสามคน ตรงนี้ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนักนะคะ ผู้เขียนท่านได้จารึกไว้ว่า ก็รีบโทรสายตรงนะคะ สอบถามหลวงพ่อวิชัย ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสในตอนนี้นะคะ ประโยคสนทนาต่อไปนี้ ก็เป็นข้อความที่ผู้เขียนท่านจดจำมาแล้วก็บันทึกให้ทราบนะคะหลวงพ่อวิชัยนะคะ ท่านก็กล่าวว่าอาตมาบอกกล่าวหมดแล้ว แต่เป็นช่างฝีมือมากกว่าที่ไม่ได้จุดธูปบอกกล่าวครูบาอาจารย์ทั้งสาม ลองโทรถามนะว่าทำหรือยัง หรือเพราะพิมพ์นี้มีอานุภาพบารมีล้นเหลือ เพราะประดิษฐานหลวงพ่อนาคก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะคะ และองค์ครูบุรพาจารย์ทั้งสามจึงถือว่าศักดิ์สิทธิ์และแรงมากจะไปแกะแบบไม่บอกกล่าวเคารพไม่ได้หรอก คือว่า ก็คือว่าช่างแกะสลักเนี่ย เขาแกะสลักเลยนะคะ คือเขาทำเลยเขาไม่ได้บอกกล่าวบุรพาจารย์ก่อนนะคะ ทั้งสามท่านคือไม่ได้จุดธูปนะคะ ผู้เขียนท่านก็เลยจารึกไว้ว่าเขาได้รับคำตอบดังนี้จึงนมัสการกราบลาแล้วก็วางสายไปนะคะ จากนั้นก็จึงรีบโทรไปถามนายช่างที่มีฝีมือทันทีนะคะ แล้วก็ได้คำตอบอย่างที่คาด ไว้จริงๆช่างฝีมือทุกท่านไม่ได้จุดธูปบอกกล่าวใดๆเลยนะคะ เนื่องได้เพราะว่าตั้งแต่แกะแบบแม่พิมพ์นับร้อยนับพันนะคะ ของวัดเนี่ยมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่เคยได้บอกกล่าวอยู่แล้วนะคะเลยไม่มีความคิดที่จะทำอย่างนี้ ที่จะกล่าวไปนะคะผู้เขียนก็จะรึบอกว่าเนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้บังคับให้ช่างนะคะจุดธูปบอกกล่าวทันทีนี้ก็ชาอ่านไปก็ขนลุกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวงานจะไม่สำเร็จนะคะจากนั้นก็ วางสายไปนะคะ ถัดมาประมาณ ห้าถึงหก วันก็มีสายโทรศัพท์เข้ามานะคะก็เสียงบอกตามสายด้วย อากัปกิริยาอันตื่นเต้นว่าเมื่อจุดธูปบอกกล่าวขออนุญาตเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ช่างฝีมือแกะสลักนะคะเพียงไม่กี่วันนะคะช่างก็ได้แกะแบบแม่พิมพ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันค่ะคือตรงนี้บอกเลยว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือไม่จง ขอกล่าวถึงเรื่องมวลสารหลักนะคะนี่ก็คือได้นำมาอ่า เขาเรียกว่าถ้าได้เอ่ยนะคะตรงนี้ก็ มวลสารหลักนี้นะคะก็จัดสร้างอิทธิวัตถุมงคลรุ่นยันครูเป็นมวลสารที่หลวงพ่อวิชัยนะคะ โกวิโทนะคะแห่งวัดหัวเด่นนี้นะคะได้เพียรเก็บสะสมมานานนับหลายสิบปีนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ นับหลายกิโลนะคะได้ถูกนำมาผสมใส่ จนเกลี้ยงนะคะไฮไลท์ก็คือว่าผงอิทธิเจที่องค์บุรพาจารย์ทั้งสามนะคะ รูปเนี้ย ได้ถมไว้นำมาใส่จนหมดผงจินดามณีล้วนของหลวงพ่อกวยก็นำมาผสมจนหมดนะคะแล้วก็มีผงวิเศษของหลวงปู่ปรงก็นำมาผสมจนหมดเช่นกันผงอาถรรพ์ของหลวงปู่เย็นนะคะก็มาผสมจนหมดเช่นกันนะคะเพียงแค่นี้นะคะเพียงพอไหมคนอื่นผู้ผู้เขียนก็จารึกไว้ว่าไม่ทราบแค่ผู้เขียนนะคะ ก็ ดังนั้นนะคะก็ต้องได้เห็นด้วยสองตานะคะมันมากจริงๆค่ะเขาก็กล่าวไว้อย่างนี้นะคะจารึกไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อันหนึ่งนะคะหลวงพ่อนาคนะคะ วัดหัวเด่นนี้นะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ว่า คู่วัดหัวเด่นนี้นะคะมานานนะคะครั้งแต่อดีตนะคะหลวงพ่อนาคเนี่ย ก็เป็นพระพิมพ์นาคนะคะ ปรสมัยขอ อา อายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะ ที่กชากล่าวเบื้องต้นนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งนักนะคะ เรื่องงานความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิต ล้วนเป็นที่กล่าวขานแก่ผู้มาขอบนบาน หลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อเย็น นะคะ แล้วก็แห่งวัด สะเปรียนและหลวงพ่อปรงนะคะ วัด ธรรมเจดีย์นะคะ ซึ่ง บุรพาจารย์ทั้งสามรูปนี้นะคะ คือสุดยอดของพระเถราจารย์นะคะ ที่ผู้เรืองเวทแห่งภาคกลางนี้เลยนะคะ วันนี้กชาก็ได้ ถ่ายทำคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกได้รับรับชมกันนะคะ ในคลิปนี้ ท่านจะมีสามรูปนะคะ สามองค์นะคะ พระผู้เป็นองค์ อาจารย์ของหลวงพ่อวิชัยเนี่ยนะคะ ของวัดหัวเด่นนี้นะคะ ทั้งสองข้อที่กล่าวข้างต้นนะคะ ถ้านำมารวมกันแล้วนะคะ ไม่อาจ เอ่อ เอื้อนเอ่ยว่าอานุภาพใดๆได้อีกเลยนะคะ ทั้งสองข้ออัญเชิญมาประดิษฐานประทับอยู่ในรูปแบบ พิมพ์พระเครื่องที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งพระ ชุดมหาอุดเลยนะคะ หยุดปืน หยุดลูกปืนนะคะ ระงับทุก ศาสตรานะคะ หมายศาสตราก็คือพวกอาวุธต่างๆนะคะ พระพิมพ์ปรกนะคะ วัดปืนแห่งเมืองละโวนะคะ มิมีใครไม่รู้จักนะคะ ทั้งยังอัญเชิญยันชานบารมีนะคะ สามบุรพาจารย์มาช่วยประสิทธิ์ประสาทอีกด้วย อิทธิมงคลนี้นะคะ จึงพร้อมด้วยอานุภาพนะคะ ของแห่ง ไตร โรกานะคะ อย่างแท้จริงที่ทุกคนควรมีไว้อาราธนาพกติดตัวไว้นะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีเนื้อผงจินดามณีตามตำรับตำราขององค์ครู มีเนื้อชินเงิน แล้วก็เนื้อชิน สนิมแดงนะคะ ที่ผสมผสานนี้นะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกดชาก็ อ่าให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ชมในส่วนของตัววัดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะสวยงามแบบไหนนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกช่องกดชาพีนะคะ ที่รับ ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ แล้วรอ อ่าดูผลงานกดชาในคลิปต่อไปนะคะ ว่ากดชาจะนำสถานที่ที่ใดมานะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ